喉が渇いたタイミングでジュースを買ってきてくれる。
โอ
ก็ดีนะ
้ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I love Japanese
I love Japanese วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่อง
女性とデートするときに男性にしてほしいこと。
ค่ะสิ่งที่ผู้หญิงนะคะอยากให้ผู้ชายทำให้ตอนที่เราไปเดทกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คาซึมิอยากให้ผู้ชายทำอะไรให้คะ
ค่ะ ค่ะเวลาเดินข้างถนนค่ะให้เขาเดินอยู่ข้างนอกค่ะ
อ๋อ เอาเข้าใจคือเหมือนว่าเวลารถใช่ไหมรถวิ่งมาให้ผู้ชายเดินอยู่ด้านนอกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แล้วมาซาโกะอะคะชอบอะไรคะชอบให้ผู้ชายทำอะไรให้
重たい荷物を持ってくれる。
ถือของหนัก
ของหนัก
หนักหนักให้ใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อก็จะรู้สึก ดีใช่ไหม
รู้สึกดีแล้ว มันไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย <laughs> จริงไม่เหนื่อยนะ <laughs> ดีใช่ใช่ดีนะ
<laughs> ก็ดีใช่ไหม
ค่ะ
ดีดีดีงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่ามี10อันดับใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
อันดับที่10 คือ
スムーズな乗り換えができるように調べてくれる。ดี
ดีมาก
<laughs> เรื่องเล็กๆเนาะ
อ่า <laughs>
แต่ก็ดี
ดีนะคะก็คือหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลาเดินทางเนี่ยให้เขาแบบเหมือนว่าหาข้อมูลมาก่อนเวลาเปลี่ยนรถไฟอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเดินทางโดยรถไฟรถเมล์ใช่ไหมคะไม่เหมือนคนไทย
อืม อืม ใช่ใช่ในโตเกียวนั่งรถไฟดีกว่าค่ะดีกว่าค่ะใช่
นั่งรถไฟดีกว่าใช่ไหมคะแล้วบางทีแบบเหมือนว่าผู้ชายหลงทางใช่ไหมแบบว่าพาวนไปนู่นเลยก็คือรู้สึกดีใช่ไหมถ้าผู้ชายแบบว่าหาข้อมูลมาก่อนว่าเอ้ยนั่งรถไฟสายนี้สายนี้นะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะงั้นมาดูข้อ9กันเลยอันดับที่ 9
อืม เออ อันดับที่เก้า喉が渇いたタイミングでジュースを買ってきてくれる。
โอ
ก็ดีนะ
้
ก็ดีดี
จังหวะที่กำลังหิวน้ำก็คือผู้ชายซื้อน้ำผลไม้มาให้หรือซื้อ
ดี
อ่า
น้ำมาให้ดื่มนะคะ
เออ
น่ารัก
ดีใจ
ดีใจเนาะ
อืม
เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่อง
すごいちっちゃいことね。<laughs> 細かいね。
เล็กๆน้อยๆใช่ไหมคือเหมือนเขาใส่ใจ
ใช่ใช่ อืม
นะคะผู้ชายเตรียมจดนะคะ
ฤดูร้อนไง
<laughs> คอแห้ง
คอแห้ง
อืม
ก็
แล้วหน้าหนาวอ่ะฤดูหนาวอ่ะ <laughs> ฤดูหนาวอ่ะ
ฤดูหนาว ฮอต
น้ำอะไรดี
น้ำอะไรดี
โกโก้
โคโกะ
โกโก้โกโก้
น้ำโกโก้
โกโก้
เออ
โกโก้
หนาวหนาว
กาแฟก็ได้เออก็น่ารัก
คอมโปต้า
<laughs> ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำผลไม้นะคะน้ำอะไรก็ได้น้ำเปล่าน้ำกาแฟ
อืม
โกโก้อะไรก็ได้
ค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ
อันดับที่แปด
ค่ะ
景色が見える席を見つけてくれる。
โอ
โอ้้
คือหมายความว่า
โรแมนติก
เนาะโรแมนติกเนาะ
ใช่
ก็คือหมายความว่าหาที่ที่แบบว่าวิวดีๆให้นะคะอย่างเช่นเวลาไปร้านอาหารไปไหนก็ตามเนาะ
อืม ดีมาก
<laughs> ดีมากผ่านโอเค
ดีมาก ใช่
อันดับที่เจ็ด試着に付き合ってくれてアドバイスをくれる。
อ
คือเวลาไปลองเสื้อลองเสื้อผ้านะคะก็คือไปด้วยกันแล้วก็ให้คอมเมนต์นะคะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรออกความคิดเห็นเนาะ
ืม ใช่ อืม
ชอบไหมคะ
ไม่ค่อยชอบนะ
ไม่ค่อยชอบ
<laughs> อันนี้ไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบมาทำไม
อ่ะคาซึมิไปซื้อของคนเดียวดีกว่าค่ะใช่เพราะว่าคิดไกลมา
เหมือนกันนะ
เกรงใจใช่ไหม
เกรงใจค่ะ
อ๋อ
ใช
เหรอ
ใช้เวลานานๆก็
่ ใช่
รู้สึก
เออก็
ไม่
ใช
จริงเนาะ
่
อาจจะอายหรือเปล่า
ก็อายนิดหน่อยแต่ นั่นก็ไม่ค่อยชอบอ่ะ
ไม่ค่อยชอบอ่ะเรานี้ก็ไม่ใช่นะสิ
อืม
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ไหมสำหรับคาซึมิจังกับ มาซาโกะจัง
คงพิเศษนะ
คนพิเศษคนพิเศษไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ
เออ
นะคะอันนี้แล้วแต่คนนะคะ
ค่ะ
อันดับที่หกไงいいタイミングで店員を呼んでくれる
โอ้
เรียกพนักงานนะคะในจังหวะที่เหมาะสมเช่น
อืม
เวลาสมมติเห็นน้ำเราจะหมดใช่ไหมเติม
อืมอืมใช่ใช่
ก็เหมือนว่าเรียกพนักงานมาอะไรเงี้ยค่ะหรือเห็นเราอยากทานอะไรก็คือเรียกพนักงานมาคือใส่ใจ
อืม อืม
เรื่องเล็กๆน้อยๆเคยไหม
ใส่ใจ
อืมใช่ใช่
คะเคยไหม
ไม่อ่ะเคยเคยเคย เคยค่ะ
เคย
เคยค่ะ
<laughs> เคย
เคยค่ะ
เคยไหมคะ
เออค่ะค่ะ
เคยไหม
เคย
เจอผู้ชายแบบนี้ไหม
เจอแต่เรียก เอง
ตัวเองเรียกเอง
เรียกเอง
เออก็เร็วกว่าเนี่ย
เร็วเร็วกว่าคือผู้หญิงจะใส่ใจมากกว่านะก็ไม่ค่อยดีคือผู้ชายนะคะควรจะสมมติถ้าไปกับทั้งสองคนนี้นะคะก็แบบว่าเห็นเขาน้ำใกล้หมดแล้วก็เรียกนะคะอาหารใกล้หมดแล้วเรียกพนักงานเตรียมสั่งอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า
อันดับที่ห้าサプライズギフトを用意してくれる
เตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์
ดี ดีจังี
ด
เออ
ดี
เออก็ดีนะ
อยากได้อะไรคะ
อยากได้ เงิน
อยากได้เงิน ตรงไปตรงมาดีเนาะ
เออ
เนาะเนาะอยากได้เงินเนาะคาสมิจะอยากได้อะไรคะถ้าเกิดสมมติของขวัญนะเซอร์ไพรส์จะอยากได้อะไร
ค่ะ อืมอะไรอะไร เซอร์ไพรส์อะไรก็ได้ค่ะ
โอ้เอ้ยจริงเหรอคะ
จริงค่ะอะไรก็ได้อ่ะอืมอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ
ถ้าเป็นคนที่ชอบก็อะไรก็ได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ อะ <laughs> ใช่ใช่
แล้วไม่มีแบบว่า
อ่ะมันคืออะไรก็ได้นะ
แหมเปลี่ยนไม่ทันละไม่ทันละ
โอเค
นะคะก็มาซาโกะจังบอกว่าอยากได้เงิน <laughs> คาซึมิจังบอกว่าอะไรก็ได้นะคะ
อะไรก็ได้ค่ะ
อันดับที่สาม家まで送ってくれる。
อืม
ไปส่งที่บ้าน ไปส่งถึงบ้าน
อืม
ชอบไหมคะไปส่งถึงบ้าน
อืมชอบมาก
ชอบไม่อันตราย
เหรอ
อืม
นะอื
ชอบ
อืม
โอเค
มชอบอืม
แต่ว่าเคยได้ยินน่ะบอกว่าคนญี่ปุ่นผู้หญิงอ่ะ
อืม
คือหมายถึงว่าบางทีจะไม่ชอบให้ผู้ชายไปส่งที่บ้าน
ใช่ใช่
ถ้าเป็นแฟนกันแล้วก็โอเค
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไรอืม
อ๋อถ้าเป็นแฟนกันไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันนะคะ
อืมไม่ก็
โอ้ย
ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยชอบนะ
แต่ถ้าสมมติตอนกลาง
ค่ะ
ระวัง
คืน ดึกๆอ่ะ ดึกๆกลางคืนอ่ะ อันตรายไม่ใช่เหรอ
ใกล้บ้านดีกว่า
อืมใช่
ไม่
อ๋อ <laughs> ไปส่งใกล้ๆบ้านไม่ต้องถึงบ้าน
ไม่ต้องถึงบ้าน
ทำไมอะคะรู้สึก
อันตรายไม่ระวังระวังคนนั้น
<laughs>
ใช่ใช่
หรอแต่เขาก็ไม่ส่งไงกลางคืนอันตรายไง
ก็เป็น เพื่อนกันเฉยๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ไม่
แล้วแต่
<laughs> คาซึมิจังอะคะ
ใช่ ใช่ไม่อยากคือรู้ที่อยู่บ้าง
อ๋อไม่อยากให้เขารู้ที่อยู่
ใช่
แต่เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอเพื่อนโทโมดาจิใช่ไหม
ค่ะ เพื่อน ใช่เพื่อนสนิทได้ค่ะแต่เพื่อนเฉยๆไม่ได้
เฉยๆ
อืม
นะคะก็ต้องระวังนะคะคือถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะไปส่ง
ค่ะ ค่ะ
สาวญี่ปุ่นถึงบ้านถ้าไม่สนิทจริงๆนะคะ ไม่ทำดีกว่าเนาะ
อืมใช่
นะคะเดี๋ยวเขาจะรู้สึกอึดอัดนะคะ
อันดับที่สาม
อีกรอบนะคะ
อีกรอบ歩道を歩く際、彼が車道側を歩いてくれる。
โอ
โอ้
้
เป็นข้อที่
<laughs> ดีมาก
คาซึมิจังบอกเลยนะคะคือ
ชอบมาก
ใช่
ใช่
คือเดินเวลาเดินด้วยกันเนี่ยอยากให้ผู้ชายเดินข้างนอกริมถนนเพื่อที่ว่าคือมันดูแบบว่าเขาปกป้องเรานะเป็นห่วงเราไม่อยากให้รถเฉี่ยว
ใช่ ใช่
ชอบมากเลยใช่ไหมคะ
ชอบมากเลย 紳士
ติดอันดับเลยนะ
紳士
อืม
อ๋อสุภาพบุรุษ
紳士สุภาพบุรุษ
เจน
ขอ
ใช่
t แมน
ขออีกรอบช้าๆชัดๆได้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ紳士紳士ค่ะ
แปลว่าสุภาพบุรุษนะคะ
อันดับที่หนึ่ง
โอ
โอ้
โอ
ที่ห้
ที่หนึ่
้
นึ่ง
งแล้ว
อะไรล่ะ
ค่ะ
อะไรอะไรคะ
อะไร
ของคาซึมิจังตกไปแล้วอันดับ
โอ้
เออ
สาม
ยใช่ใช่ใช่
อะไรเหรอ
ของของมาซาโกะอะไรนะ
อ่ะ重たい荷物
อ๋อถือของให้จะติดไหมติดไหม
เอออะไรเหรอเออ重たい荷物を持ってくれるอันดับที่หนึ่งเนาะ
โอ้
โอ้
นะคะติดอันดับนะคะอันดับที่หนึ่งก็คือที่มาซาโกะจังชอบคือชอบให้ผู้ชายถือของหนักให้
อืม
แต่มันเรื่องเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ก็
อ๋อที่คนไทยที่อ๋อค่ะ
ใช่คือเหมือนว่าเราเห็นถ้าเราเห็นผู้หญิงถือของหนักเราก็จะไปช่วย
ใช่
อืมถ้าเป็นแฟนกันแล้ว อาจจะ
ถือให้
ถือให้แต่
อืม
เพื่อนกัน
ไม่หรอ
ไม่เนาะ
เพื่อนกันไม่ค่ะ
ไม่ช่วยเหรอคะ
ไม่ไม่ช่วยเพราะว่า
ต้องถือ เออ
やりすぎだと思っちゃう
อาจจะคิดว่ามีใจด้วยเหมือนทำให้มากเกินไปใช่ไหม่
ใช่ มี ใช
ถ้าสมมติช่วยอาจจะเข้าใจผิดใช่
ใช่
เออ
ไหมว่า
ใช่ค่ะ
ได้นะ จีบจีบเราเหรอเออไม่รู้
อ๋อก็เลยไม่ช่วย
เออไม่ช่วยดีกว่า
อืมคิดมากเนาะ เนาะอืม
แต่ถ้าช่วยดีใจดีใจมากแต่
ผู้หญิงดีใจ
紳士紳士
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องช่วยก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่ต้องช่วยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ๋อคาซึมิจังถือของเยอะขนาดเนี้ย
อ่า
ช่วยช่วย
<laughs> อ่าช่วยไหมใช่ใช่
ช่วยให้หน่อย
อ๋อจิบุงการาใช่ไหมคือคาซึมิจังการา
ใช่ อ่ะ ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอกค่ะ
ช่วยหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ไม่ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกเหรอ
ใช่
จะบอกไหม
บอก
<laughs> ไม่เกรงใจใช่ไหมไม่เป็นไร
เออ ไม่เคยแย่ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะคะ ก็มีหลายรูปแบบเนาะ
เวลาของเราก็หมดแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I Love Japanese ค่ะ
I love Japanese
ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะ ก็มาโพสต์ถามพวกเราได้ที่
worldwideweb.ilovejapanese.org
ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี
ดี
เพราะว่าผู้ชายก็เขาอยากไปไหนนะก็คิดใช่ไหม
อืม
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้แต่ว่าคิดคิดคิดนะครับ
อ่าใช
ก็
่
อ่านที่ไหนดี
อ่า
อยากไปร้านอาหารแพงๆอ่ะ สมมุติ <laughs> อย่างนี้ได้ไหม
เอ่อ
อ้าว ยังไม่กดติดตามกันอีกเหรอคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ช่องข้างล่างนี้
はじめまして、よろしくね。清がらせ言葉の壁、気にするな僕ら仲間。
こんにちは、ありがとう。今日からスタート、希望抱いて広がれ僕らの未来。
知らない言葉、知らない世界、時々響いて心さえられない、黙ってられない、叫びたいんだ。
I love Japan まだ話せなくても I love Japan マジで大好き。僕の私の気持ちがみんなのパワーに変わってる。一人じゃない、つながってる。味方だよ永遠に。
I love Japan. 大好きだよ、嬉しいな、うまく気持ち君に伝えたい、もっと近く感じたい。
頑張ろう一緒にね、高め合いたい、どこまででも前に進んでいたい。
歌って踊って学んで遊んで、僕らが作り出すスペシャル
光り出す離れられない中毒寸前。 I love Japan まだ話せなくても I love Japan マジで大好き。僕の私の気持ちがみんなのパワーに変わってく。一人じゃない、つながってる味方だよ永遠に。
I love Japan.
間違いも失敗も悔しさもたくさん繰り返して経験した数だけ君は輝く。
I love Japan ไม่ว่าจะพูดไม่เก่งเท่าไร I love Japan เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เมื่อได้มาเรียนเมื่อได้มาลองแล้วเราเข้าใจ พบเพื่อนดีๆพบเพื่อนใหม่ๆให้ได้เรียนรู้ผู้คนในอีกโลกหนึ่ง ให้เราได้มองข้ามไป อยู่ใน ก็ไม่หวั่นเพราะเรามีกัน
I love Japan.